สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUTP Research Story นะคะ ฟังวิจัยจากเรื่องเล่าของคนธรรมดาที่อยากเปลี่ยนโลกกับดุริยางค์คมขำค่ะ
และณัชชาดับใหม่ พบกันทุกวันอังคารรับฟังผ่านทาง YouTube RMUTP LIVE ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สามารถเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันเข้ามาได้นะคะ
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ RMUTP Research Story นะคะ ในช่วงแรกกับ Research Insight ค่ะ วันนี้พามาทำความรู้จักเรื่องของ Google Scholar เพื่อนแท้ที่จริงใจของคนทำวิจัยกันค่ะ
ช่วงที่ 2 ช่วง Research Journey ค่ะ มาเล่าเบื้องหลังผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยนั่นคือ บรรจุภัณฑ์ฐานชีวภาพจากกลูเตน และเส้นใยธรรมชาติเพื่อความยั่งยืน ซึ่งเป็นผลงานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วง Research Insight ในวันนี้จะชวนคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักเรื่องเครื่องมือใกล้ตัวที่ทรงพลังค่ะ แต่อย่างหลายคนเนี่ยอาจจะใช้แค่ผิวเผินนั่นคือ Google Scholar นะคะ ซึ่งปกติเราใช้ Google กันอยู่แล้ว แล้ว Google Scholar มันคืออะไรอะคะอาจารย์
ค่ะสำหรับ Google Scholar นี้นะคะ ก็จะคัดกรองเฉพาะงานวิจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวารสารวิจัยนะคะ วิทยานิพนธ์หนังสือหรือแม้แต่รายงานการประชุมทางวิชาการต่างๆนะคะ ก็จะคัดกรองรวบรวมไว้ให้ค่ะ
งั้นแปลว่าข้อมูลที่ได้จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการไป Copy มาจากวิกิพีเดียใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ก็จะมีความน่าเชื่อถือนะคะ มากกว่าการที่เราไป Copy มาจากที่อื่น ซึ่งจริง Copy มาก็อาจจะไม่ถูกต้องอะนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะใน Google Scholar ค่ะ ก็จะมีการจัดอันดับความสำคัญของงานไว้ด้วยนะคะ อย่างเช่นงานไหนที่มีคนอ้างอิงเยอะๆ ก็จะขึ้นมาให้เราได้เห็นกันก่อนค่ะ
แล้วมีฟีเจอร์ไหนที่คนทำวิจัยห้ามพลาดอะคะ
ฟีเจอร์ที่คนทำวิจัยห้ามพลาดอันนี้น้องต้องชอบต้องรักเลยค่ะ ก็จะมีปุ่มที่เป็นอัญประกาศหรือว่าการ cite นั่นเองนะคะ มีไว้ให้ค่ะ
โอ้ที่พอเรากดเข้าไปมันจะมีรูปแบบเป็น reference ให้เรา copy เลย ไม่ต้องมานั่งเคาะ space bar จัดรูปแบบให้ปวดหัว หรือว่าแค่ก๊อปวาง หรือจะเป็น export เข้าโปรแกรมอย่าง EndNote หรือว่า Zotero ก็ทำได้ในคลิกเดียว
ถูกต้องค่ะ ส่วนตรงคำว่า Cite by หรือว่าอ้างอิงโดยนี่นะคะ มันก็จะถือว่าเป็นทีเด็ดให้สำหรับนักวิจัยเลยค่ะ สมมุติน้องไปเจองานวิจัยในปี 2015 อันนี้สมมุตินะคะ
ค่ะ
แล้วดีมาก แต่อยากจะรู้ว่าปัจจุบันมีคนต่อยอดเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วค่ะ น้องก็สามารถกดเข้าไปดูที่ Cite by ได้เลยค่ะ จะมีการโชว์งานใหม่ๆนะคะ ที่เอางานชิ้นนั้นไปอ้างอิง หรือทำให้เราเห็นพัฒนาการของความรู้เรื่องนั้นๆต่อๆกันไปด้วยค่ะ
ส่วนสำหรับอาจารย์หรือนักวิจัยมือโปรแนะนำให้ทำเป็น My Profile ค่ะ อันนี้คือการสร้างประวัติส่วนตัวในระบบ พอเราสร้างโปรไฟล์เสร็จปุ๊บ ระบบก็จะรวบรวมผลงานทั้งหมดของเราอยู่ในโลกออนไลน์มาไว้ในที่เดียว มันจะคำนวณค่า H index หรือยอดการอ้างอิงให้เราแบบอัตโนมัติ ซึ่งสำคัญมากเวลาอาจารย์จะไปทำตำแหน่งทางวิชาการหรือว่าขอทุนวิจัยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าน้อง อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากมานั่ง search หาเรื่องที่สนใจทุกวัน น้องก็ตั้ง alert ไว้ได้เลยค่ะ ก็ จะมีการแบบให้เราพิมพ์ keyword ที่เราสนใจทิ้งไว้นะคะ พอมีงานวิจัยใหม่ๆ ทั่วโลกที่ตรงกับ keyword ที่เราต้องการนะคะ Google Scholar ก็จะส่งอีเมลมาเตือนให้น้องได้รู้ทันทีเลยค่ะ
โอ้จากที่อาจารย์ได้เล่ามาคือ เป็น มันเป็นสิ่งที่แบบสะดวกมากเหมือนเวลาเรามีเลขาส่วนตัวคอยส่องวารสารวิจัยให้เราตลอด
อ่า
24 ชั่วโมงสรุปนะคะก็คือ Google Scholar เนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือค้นหาแต่มันคือเข็มทิศของคนทำงานทางวิชาการทั้งช่วยค้นหาช่วยเขียนอ้างอิงและช่วยอัปเดตความรู้ใหม่ๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพียงแค่ถ้าเราลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในการทำงานของเรานะคะ ก็เชื่อว่าจะช่วยสำหรับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์หรือนักวิจัยนะคะทำให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ ก็นี่คือช่วง Research Insight ในวันนี้นะคะ เป็นความรู้ในเรื่องของ Google Scholar นะคะ ซึ่งก็จะทำให้งานวิจัยใกล้ตัวกับคุณผู้ฟังมากขึ้นนะคะ แต่ในช่วงหน้าค่ะ มีอีกงานวิจัยนะคะที่น่าสนใจมากๆค่ะ ในช่วงของ Research Journey มารอติดตามกันค่ะ
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการในช่วง Research Journey นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผลงานวิจัยเรื่องบรรจุภัณฑ์ฐานชีวภาพจากกลูเตนและเส้นใยธรรมชาติเพื่อความยั่งยืนค่ะ เป็นผลงานของรองศาสตราจารย์ดร.กันทิมาชาวชาญชัยกุลค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะได้ยินค่ะ
ค่ะอาจารย์วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ฐานชีวภาพจากกลูเตนและเส้นใยธรรมชาติเพื่อความยั่งยืนนะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับที่มาของผลงานชิ้นนี้ค่ะว่าเริ่มต้นได้ยังไงคะ
ค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็คือเริ่มต้นมาจากการที่เรามองเห็นว่าปัจจุบันนะคะ ขยะที่มาจากบรรจุภัณฑ์แบบใช้ครั้งเดียวอะค่ะมีอัตราการเพิ่มขึ้นมากอย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิด-19 อะค่ะที่ผู้คนมีการใช้ชีวิตที่แบบแตกต่างไปจากเดิมก็คือมีการสั่งของออนไลน์มากขึ้นสั่งอาหาร Delivery เพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ขยะเองเนี่ยก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วขยะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะที่เป็นพวกขยะพลาสติก ซึ่งในบ้านเราเองอะค่ะเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้ยากนะคะก็เลยทำให้เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงการจัดการขยะที่ค่อนข้างมากอะค่ะประกอบกับประเทศไทยเองเนี่ยก็มีระบบการจัดการขยะที่ยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมีการนำมารีไซเคิลค่อนข้างจำกัดเราก็เลยมองเห็นปัญหาตรงนี้ค่ะเราก็เลยคิดที่จะพัฒนา ตัวบรรจุภัณฑ์แบบใช้ครั้งเดียวที่ผลิตมาจากพลาสติกชีวภาพอะค่ะ โดยตัวที่เราสนใจก็คือเราเลือกใช้กลูเตนจากข้าวสาลีซึ่งเป็นวัสดุที่มาจากพืชนะคะ ก็คือสามารถย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็ เมื่อนำไปย่อยสลายเนี่ยจากงานวิจัยเขาชี้ว่ามีการปลดปล่อยสารพิษที่น้อยมาก ก็คือมีความปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เราก็เลยมองว่าเราอยากจะนำตัวเนี้ยมาพัฒนาต่อยอด แล้วจากที่เราศึกษาดูเนี่ยเราก็พบว่า ตัวกลูเตนเองเนี่ยสามารถขึ้นรูปด้วยกระบวนการพลาสติกแบบทั่วไปได้ แต่ข้อด้อยก็คือ จะมีสมบัติเรื่องของความเหนียวหรือความทนแรงกระแทกเนี่ยที่ไม่ค่อยดีนัก ถ้ามุมมองเอามาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้ว่า ไม่สามารถทำหน้าที่ปกป้องตัวสินค้าได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เราก็เลยมองว่าเราจะพัฒนาปรับปรุงปัญหาตรงนี้โดยการที่เราเลือกใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรที่มีในประเทศไทย เช่นเส้นใยปาล์มอะไรเงี้ยค่ะ หรือเส้นใยชนิดอื่นๆ มาทำการปรับปรุงสมบัติให้กับตัวกลูเตน แล้วก็ นอกจาก ปรับปรุงเรื่องความแข็งแรงความเหนียวแล้วเนี่ย การใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ยก็เท่ากับช่วยลดต้นทุนในการผลิตด้วย มองในเรื่องของการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ด้วยอะค่ะ
เมื่อสักครู่ที่อาจารย์เล่าไปอะค่ะจะเห็นได้ว่า มีในเรื่องของทั้งจุดเด่นและจุดด้อยนะคะอย่างในส่วนของการลดต้นทุนการผลิตต่างๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากตรงนี้ค่ะอาจารย์ด้วยคุณสมบัติเด่นของกลูเตนที่ว่ามีอะไรที่เป็นจุดเด่นของผลงาน
ค่ะ
เพิ่มเติมอีกไหมคะอาจารย์
ค่ะ สำหรับจุดเด่นนะคะของงานนี้ค่ะก็คือในบ้านเราอะค่ะยังไม่มีการนำเท่าที่ทราบยังไม่มีการนำกลูเตนนะคะมาผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์นะคะเราก็เลยมองว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจกับตัวกลูเตนเองกับตัววัสดุเส้นใยธรรมชาติเองเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยถือจัดเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุยั่งยืนนะคะคือสามารถผลิตปลูกใหม่ได้ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่มองว่าถ้านำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์มันน่าจะอยู่ได้ยาวรวมถึงการที่มันเป็นวัสดุที่มาจากพืชเองเนี่ยเวลาเราใช้ครั้งเดียวแล้วเราทิ้งไปเนี่ยลงสู่ดินน่ะมันคือย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยลดเรื่องของการจัดการ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขยะในบ้านเราด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ในการที่ลดในเรื่องของ ขยะได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วก็ในส่วนของที่เป็นประโยชน์ของผลงานนะคะมันมีอะไรบ้างอะค่ะ
ประโยชน์ของผลงานนี้ค่ะก็มองว่า ถ้านำตัวบรรจุภัณฑ์จากกลูเตนที่ใส่เส้นใยธรรมชาติเนี่ยค่ะไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ก็จะมีข้อดีอย่างที่เรียนแจ้งไปก็คือจะช่วยในเรื่องของลด ปริมาณขยะพลาสติกได้อย่างมากแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายการจัดการขยะ รวมถึงการที่เราเอาวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเส้นใยปาล์ม เส้นใยมะพร้าวเส้นใยกล้วยอะไรเงี้ยค่ะมาใช้เนี่ยก็จะเท่ากับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือทิ้งด้วยแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจากผลงานชิ้นนี้ค่ะอาจารย์ เราสามารถจะพัฒนาต่อยอดหรือว่าทำอะไรต่อไปได้ในอนาคตอีกบ้างไหมคะ
สำหรับมุมมองของอาจารย์เองอะค่ะว่าสิ่งที่คิดว่าจะพัฒนาต่อยอดก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะณตอนนี้นะคะก็คือ
ค่ะ
อันแรกก็คือเรามองว่าเราอยากจะพัฒนานอกจากที่เราปรับปรุงเรื่องของความเหนียวของตัวบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ยเราก็อยากปรับปรุงให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยมีสมบัติทนต่อพวกความชื้นหรือน้ำได้เพื่อเราจะทำให้มันเนี่ยสามารถไปใช้งานในรูปแบบเป็นบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายเช่นเอาไปใส่อาหารที่มีส่วนผสมของน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทนได้มากขึ้นเพิ่มโอกาสในการต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
กับอันที่สองที่คิดว่าอยากจะพัฒนาต่อยอดก็คืออยากที่จะพัฒนาผลิตบรรจุภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะด้วยกระบวนการผลิตหรือขึ้นรูปด้วยเครื่องมืออื่นๆที่เป็นของพลาสติกอะค่ะ
อืม
ให้มากขึ้นเพื่อขึ้นรูปให้เป็นชิ้นงานที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการที่แบบผู้ผลิตที่สนใจอะค่ะสามารถนำไปผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วปัจจุบันนะคะมีการ นำตัวบรรจุภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะไปใช้ประโยชน์บ้างแล้ว ไหมคะอาจารย์
ตอนนี้นะคะจากงานวิจัยตรงนี้ค่ะยังอยู่ในขั้นตอนของการผลิตเป็นแค่ชิ้นงานบรรจุภัณฑ์ต้นแบบเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์แต่ว่าจากผลงานวิจัยที่เราศึกษานะคะก็คือมองว่ามีความเป็นไปได้สูงทั้งในเรื่องของการรับแรงเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือมองในแง่ของการไปใช้กับพวกอาหารอะไรพวกนี้ก็คือสามารถใช้ได้แล้วก็ต้นทุนเนี่ยก็สามารถที่จะแข่งขันกับตัวบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในท้องตลาดได้เพราะเรามีการใช้พวกเส้นใยธรรมชาติซึ่งราคาถูกอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันอาจจะเป็นการขึ้นรูปไว้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะเอาไป ใช้ประโยชน์กันได้ต่อ ค่ะอาจารย์คะแล้ว สำหรับตัว ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะที่เส้นใยธรรมชาติ เมื่อสักครู่ในตอนต้นที่อาจารย์เล่าว่านำมาจากเส้นใยกล้วยหรือเส้นใยมะพร้าวใช่ไหมคะ ซึ่ง
เส้นใยกล้วยเส้นใยปาล์มเส้นใยมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เส้นใยมะพร้าว ค่ะทีนี้ถ้าอยากจะ
ค่ะ
เป็นคำแนะนำค่ะเผื่อว่าคุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังอยู่ในตอนนี้ค่ะที่อาจจะ มีเส้นใยเหล่านี้ที่แบบเส้นใยธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวค่ะอยากให้อาจารย์ให้เป็นทิ้งท้ายเป็นคำแนะนำ สักนิดนึงค่ะว่าสามารถเอาไปใช้ประโยชน์กันได้ยังไงบ้างค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าในมุมมองของอาจารย์ซึ่งจะทำเกี่ยวกับด้านพวกพลาสติกอะค่ะก็มองว่า
ค่ะ
จริงๆชนิดเส้นใยก็มีผลกับสมบัติของตัวบรรจุภัณฑ์ที่เราเอามาใช้งานเช่นเดียวกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในเรื่องของแบบอยากให้วัสดุเนี่ยมีความยืดหยุ่นหรือทนแรงกระแทกได้ดีอะค่ะ
ค่ะ
ก็เหมาะแนะนำว่าควรจะใช้เส้นใยปาล์มเพราะว่าเส้นใยปาล์มเนี่ยคุณสมบัติมันมีความค่อนข้างเหนียวมีความยืดหยุ่นแล้วในตัวมันเองเนี่ยก็มีน้ำมันเป็นส่วนผสมด้วยมันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ค่ะมีความยืดหยุ่นความนิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
กับ พวกเส้นใยที่มาจากมะพร้าวอะไรพวกนี้หรือเส้นใยกล้วยอะค่ะพวกนี้จะมีความแข็งแรงสูง ถ้ามองว่าเอามาใช้ไม่ว่าจะผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์อย่างที่อาจารย์ทำหรือว่าจะไปผลิตชิ้นงานอย่างอื่นท่านเลยมองแง่ของการรับแรงดีๆรับแรงได้มากอะไรเงี้ยค่ะสองตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสมมากกว่าเส้นใยปาล์ม
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นคำแนะนำนะคะที่ สามารถให้คุณผู้ฟังเผื่อว่าเอาไปปรับใช้กันได้ด้วยนะคะไปเลือกปรับใช้กันได้
มีประโยชน์มากๆเลยใช่
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับรองศาสตราจารย์ดรกันทิมาเชาวชาญชัยกุลนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบรรจุภัณฑ์ฐานชีวภาพจากกลูเตนและเส้นใยธรรมชาติเพื่อความยั่งยืนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับผลงานชิ้นนี้ค่ะจะนำไปจัดแสดงในงานวรรณประดิษฐ์ประจำปี 2569 ค่ะ ซึ่งจะจัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 มกราคม 2569 ค่ะ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่สนใจไปเยี่ยมชมผลงานจริงรวมถึงผลงานวิจัยชิ้นอื่นๆ ซึ่งจะมีการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมพร้อมใช้ เพื่อสะท้อนความก้าวหน้าด้านการประดิษฐ์คิดค้นของประเทศ และสนับสนุนการต่อยอดสู่การใช้งานจริงค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้รายการ RMUTP Research Story ฟังวิจัยจากเรื่องเล่าของคนธรรมดาที่อยากเปลี่ยนโลกก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาอัปเดตกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ ผ่านทาง YouTube RMUTP LIVE ค่ะ
สามารถเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทาย หรือเสนอแนะกันเข้ามาได้นะคะ หรือหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ อยากให้เราสองคนมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัยที่คุณผู้ฟังสนใจ สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อข้อมูลข่าวสารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนครผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th และ Facebook RMUTPFB ค่ะ เรียนที่ไหนก็เรียนได้ แต่เรียนที่ราชมงคลพระนครต้องมีงานทำ 100% ค่ะ
ค่ะวันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำนะคะ
และณัชชาดับใหม่ค่ะ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ